สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้จะมีการยกตัวอย่างหุ้นที่ปันผลถึง 2 บาท ด้วยราคาอยู่ที่ 32.25 บาท
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720P นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ราคาหุ้นอยู่ที่ 32.25 แต่ปันผล 2 บาท ซึ่งไม่ได้หุ้นใหญ่หุ้นโตอะไร แล้วก็ไม่ได้เทียบเท่ากับหุ้นปตท. ปตท. 33 บาทกว่า แต่ปันผลได้ไม่ถึง 2 บาทนะกับหุ้นตัวนี้ที่ราคา 32 บาท แต่มีการปันผล 2 บาทนะครับ เข้าไปดูใน View Code นะครับ หรือเข้าไปดูใน New นะครับ ก็บอกว่ามีการจ่ายปันผลเป็นเงินสดนะครับ วันที่ขึ้น XD ก็คือ 15 พค XD ก็คือ 12 พคนะครับ ก็จ่าย 15 พคมีพาเพียง 10 บาทนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราดูจากเมนู New นะครับ เข้าใจว่า F45 ของเขานะครับ มีผลงานการดำเนินงานบวกนะครับ เดิมทีนั้นเข้าเป็นลบนะครับ ปี 64 นั้นติดลบอยู่ 28,000 นะครับ ส่วนปี 65 นั้นมีกำไรขึ้นมาแค่ 69,000 นะครับกำไรแค่ 69,000 นะครับ แต่มีการปันผลตั้ง 2 บาท ถือว่าบริษัทนี้จ่ายปันผลที่ดีนะครับ และคู่ควรที่เราจะเก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ จรัญประกันภัยนะครับ จรัญนะครับ หุ้นจรัญนะครับ ต้องย้ำหน่อยนะครับ ว่าหุ้นจรัญนั้นมีการปันผลที่ดีที่สุด เราเข้าไปดูไฮไลท์ของเขาก่อนนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 10% 1 เดือนก็บวกไป 14% แล้ว 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 8 ธุรกิจประกันภัยนะครับ ไม่มียิวด้วยนะครับ แต่ว่ามี EPS อยู่ 1.82 แล้วก็จะมี DPS อยู่ที่ 2 บาท ซึ่งมี PE อยู่ 51.44 เท่านะครับ มีพื้นฐานที่ Fundamental ที่เยอะอยู่หมายความว่าเก็งกำไรไม่ได้ในช่วงจังหวะสั้นๆ แต่ว่าเขามีการปันผลตั้ง 2 บาท XD นะครับ 12 พคนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่ง แล้วก็เหมาะที่จะเข้าทำกำไรเก็ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าปกติหุ้นทุกตัวจะร่วงราคาร่วงเมื่อมี XD นะครับ แต่ตัวนี้ 2 บาท ไม่แน่ใจว่าจะร่วงหรือเปล่า หรือจะเริ่มทำกำไรตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ก็เข้าไปดูก่อนอื่นก็ดูที่ buy volume นะครับ buy volume อยู่ที่ 72% นะครับ sell อยู่ที่ 14% Insurance Sector Insurance ก็มีความต้องการตลาดอยู่ที่ 57% นะครับ ทั้งตลาดก็อยู่ที่ 49% นะครับ ก็ยังคงน้อยกว่า Sell Volume นะครับ ทั้งตลาดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวฮิตฮิตก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ โดยถ้าเราดู Bid Offer ก็จะเห็นว่า เสนอซื้อน้อยนะครับ มีการเสนอซื้อ มีการเสนอขาย offer ก็เสนอซื้ออยู่ 300 ที่ 32 บาท ฝั่งเสนอขายก็ 300 ที่ 32.50 ก็ยังมี volume เล็กน้อยนะครับ ถือว่าเข้าได้นี่ก็ถือว่าได้มีโอกาสที่จะ ราคาพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เข้าไปดูใน indicator ของเขานะครับ จากกราฟนะครับ จะเห็นว่าราคาพุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะครับ เดิมทีนั้น ราคาเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าบาท sideway เลยเส้น200วันขึ้นมานะครับ sideway มานานแล้วก็เลยเส้น200วัน แล้วมีการประกาศผลการดำเนินงานนะครับไตรมาสที่ 4 แล้วก็เมื่อประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 4 ก็ต้องมีการ ประกาศการปันผล เพราะฉะนั้นราคาก็เลย swing up ขึ้นมาแล้วก็ทะลุขึ้นมา อยู่เหนือ overbought นะครับเหนือ overbought นะครับหมายความว่าในระหว่างนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เปิดกระโดดเป็นสีเขียวนะครับ เปิดกว้างกระโดดเป็นสีเขียว มีโอกาสที่ราคาจะ sideway down ลงมาก่อน แล้วก็ราคาก็จะรักษาตัวอยู่ในระดับ 32 บาท 30ถึง 34 บาทนะครับ จากจังหวะของ RSI ที่ overbought ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ MACD ก็ ชี้ขึ้นเหนือเส้น Signal เหนือ zero นะครับ มี volume เข้านะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามี volume เข้าผิดปกตินะครับ volume เข้าผิดปกติ เพราะว่า นักทุนต่างประเทศนั้นเทขายนะครับ แต่ทุนชาวไทยเข้าซื้อนะครับ แล้วราคาไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ นี่คือ เหตุผิดปกติเหตุแรกนะครับ แล้วนี่ก็ผิดปกติเหตุที่ 2 คือมี volume ซื้อแต่ว่าราคาไม่ขึ้นนะครับ เป็นสีแดงซะด้วยซ้ำไป แสดงว่าเขาเริ่มเก็บมาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการ มีคนหนึ่งที่รู้นะครับ เรื่องนี้ก็เลยเริ่มเก็บเริ่มเก็บมาพอเก็บมาปุ๊บ ราคาก็ค่อยๆ sideway ไปด้านข้างแล้วเริ่มเก็บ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 มานะครับ พุ่งขึ้นมาวันนี้ก็เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาประกาศผลการดำเนินงาน แล้วก็ประกาศการปันผลนะครับ เมื่อประกาศการปันผลเสร็จราคาก็พุ่งจูดขึ้นมาเลยนะครับ พุ่งขึ้นไปถึงเกือบราคา 34 บาททำ new high ไปนะครับทำ new high ไปที่ 34.25 นะครับ high สูงสุดของวันนี้นะครับฉะนั้นตัวนี้จะทำยังไงต่อไป ตัวนี้ ตัวกรอบ linear regression มันก็จะบีบให้ราคานั้นเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เมื่อราคาบีบเข้ามาอยู่ในกรอบก็คือมันก็จะลดราคาลงมา ต่ำลงมา เพราะว่ามัน overbought ขึ้นไปนะครับ มันจะถูกบีบเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression จนกว่ากรอบ linear regression นี้จะขยายใหญ่ไปรองรับราคาใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือท่านที่เป็นชาวดอยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะถือเป็นชาวดอยได้อีกสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ 34 อาจจะกลับขึ้นไปที่ใกล้ๆ 34 35 ก็เป็นชาวดอยไม่นานนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เป็นชาวดอยไปนี้ ถึงวันที่ 12 นี่ท่านก็ยังได้รับเงินปันผล 2 บาท เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า ดอยนี้ก็อาจจะไปรอออกตอน ที่หลังจากปันผล คือถือยังไงก็ได้กำไรครับ เข้าตอนนี้จะเป็นชาวดอยก็ได้กำไร จะเป็น เป็นนักลงทุนที่เข้าไปใหม่ๆ ก็ได้กำไรนะครับ เพราะว่าราคาต่ำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือมีการซื้อผิดปกติ มีการมี volume เข้าอย่างมาก แต่ว่าราคานั้น ย่อตัวนะครับ มีการเข้าราคาก็ไอ้ตัวนี้ถูกต้องนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้ผิดปกติคือ volume เข้าเยอะแต่ราคาไม่พุ่งขึ้นไป แสดงว่าเริ่มมีการเก็บแล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เราต้องดูจังหวะของการเข้าแต่ราคาไม่พุ่งนะครับจะผิดตรงนี้นะครับว่าราคา เสร็จแล้วพอมันมีราคาเข้ามีการ รับซื้อไม่อั้น แต่ราคานั้นไม่ขึ้นไป แล้วพอ 2-3 อาทิตย์ถัดมาราคาก็พุ่งกระโจดขึ้นไป จะเห็นว่าเจ้าเขาจะไม่รีบลงมือทำนะครับ แต่เขาจะ ตั้งใจแล้วก็ ค่อยๆเก็บสะสมพลัง เก็บเงินเก็บต้นทุนไว้ ต้นทุนของเขาถ้าซื้อตอนนี้ก็ ถ้าดูก็คือราคา อยู่ตรงนี้ก็คือราคาต้นทุนอยู่ที่ 28-29 บาท เสร็จแล้วพอมาถึงจังหวะที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เขาจะไม่หยุดเขาจะไม่พอเพียงแค่30 34 บาทนะครับ ราคาถัดไปนี้คาดว่าจะไปที่ราคาดีดกลับคาดว่าจะไปที่ราคาเราต้องดู time frame month หรือ time frame week เพื่อขยับขยาย ราคาก็จะไปที่ 36 บาท ตัวนี้ก็คือตอนนี้มันเริ่มจะ อยู่เหนือเส้น200วันนะครับ ราคาก็การันตีว่าจะไม่ลงอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ sideway ขึ้น แล้วก็ sideway ขึ้น แล้วก็ sideway ขึ้นไป MACD ก็ยังอยู่ที่ 60 RSI อยู่ที่ 60 MACD อยู่ที่เส้น zero นะครับ มี volume เข้านะครับ นักทุนต่างประเทศเทขาย แต่นักทุนชาวไทยราคาก็พุ่งขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะไปที่เท่าไหร่ดู quarter นะครับ quarter ก็ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อาจจะไปที่ 44 บาทด้วยซ้ำไปใน quarter นะครับ เพราะนั้นหุ้นตัวนี้ก็มีโอกาสถ้าท่านยังถืออยู่นะครับ จะได้ทั้ง 2 เด้งก็คือเด้งที่ 1 ราคา พุ่งขึ้นไป เด้งที่ 2 คือการปันผล 2 บาท ถ้าเกิดท่านอยากจะได้เงินปันผล 2 บาทก็ CHARAN นะครับ เราก็นำมาให้ท่านได้ รู้จักเขานะครับ เป็นการปันผลของเขานะครับ 2 บาทนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นดีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในราคาเพียง ถ้าเกิดท่านรู้ก่อนหน้านี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาทนะครับหรือ 28 บาทนะแต่อันนี้คือราคาเขาขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ ก่อนที่จะไป XD ใน วันที่ 12 นี้นะครับหรือช่วงจังหวะนี้ท่านก็รอก่อนก็ได้นะครับ อาจจะรอดูจังหวะของเขาเตรียมเงินไว้ก่อนนะครับ เตรียมเงินรอเข้านะครับ ราคาตัวนี้ก็เปิดทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะย่อลงมานะครับ สุดท้ายมันยังไงมันต้องย่อลงมานะครับ แล้วก็รอจุดต่ำสุดของมันให้มันทำราคาต่ำก่อนให้ได้นะครับ มันขึ้นไปเป็นสีแดง มันก็อาจจะร่วงลงมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอเข้าที่ 29 หรือ 31 หรือ 30 มันก็อาจจะรอให้มัน swing down ลงมานะครับ ที่เส้น2ร้อยวันก็ได้นะครับ หรือที่ 28 บาท เข้าเสร็จมันก็จะ sideway up ขึ้นไปเดือนพฤษภาคม 12 พฤษภา พร้อมกับราคาแล้วก็เปอร์เซ็นต์เงินจากตรงนี้ขึ้นไปก็จะได้อยู่ประมาณสัก 10-20% นะครับกำไรนะครับกำไร 10-20% แล้วก็ไปบวกกำไรกับได้เงินปันผลอีก 2 บาท ต่อหุ้นนะครับทุนเท่าไหร่ท่านก็ ลองพิจารณาดูนะครับซื้อเข้าไว้ราคาก็ได้กำไรด้วยจากการปันผลเราก็ต้องเล่นหุ้นแบบนี้นะครับหุ้นที่ให้การปันผลให้ผลกำไรจากราคานะครับเราเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูนะครับ วันนี้เราก็นำเสนอหุ้นที่มีการปันผล 2 บาทผลการดำเนินงานล่าสุดก็ พลิกกลับมาเป็นกำไรนะครับจากเดิมทีนั้นเขาทำกำไรเขาขาดทุนนะครับ แต่ว่าเขาพลิกกลับมา หุ้นแบบนี้ที่ราคาจะขึ้นนะครับ เราต้องไปหาหุ้นที่เดิมทีเขามีการขาดทุน แต่เขาสามารถพลิกกลับมาทำกำไรทั้งจ่ายปันผล 2 บาทเดี๋ยวเราก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับนำมาเสนอให้ท่านผู้ลงทุน ได้พิจารณาดูอีกหุ้นหนึ่งที่ถ้าเราไปดูในวิวไปดูใน ranking ของเขานะครับจะไม่มีปรากฏในหน้าไหนเลยนะครับคือหน้า most active ก็ไม่มีนะครับ most active volume ก็ไม่มีหุ้นตัวนี้นะครับ หน้า most active volume ก็ไม่มีตัวนี้นะครับ แต่เขาแฝงอยู่ใน หุ้นที่ทำกำไรให้นะครับท่านก็จะไม่เห็นถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาทั่วไปเราก็จะไม่รู้เลยนะครับ แต่นักลงทุนทั่วไปก็จะไม่เห็นก็ไม่มีอะไรบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Top Gain นะครับ Top Gain จะมีหรือเปล่านะครับมีนะครับมี Top Gain เข้ามานะครับราคาหุ้นบวกไป 2.25 บาทนะครับก็เราก็มาดูที่ใน Top Gain เราก็จะเห็นนะครับราคานี้นะครับเท่านั้นนะครับสำหรับ Top Gain ก็ท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราเลือกจากหุ้นตัวนี้นะครับแล้วบวกเหนือกว่าทุกคนเลยนะครับบวกระดับ 2 บาทขึ้นไปนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในราคา 32 บาทนะครับเป็นหุ้นที่ ไม่น่ามองข้ามนะครับแล้วก็ประกันภัยอีกตัวหนึ่งก็ INSURE ตัวนี้นะครับ INSURE นี้ก็บวกขึ้นไป 10 บาทนะครับลองดูนะครับ INSURE นะครับดู F45 ของเขานะครับอันนี้แค่ 3 ไตรมาสนะ F45 3 ไตรมาสดูที่ F45 เป็นประกันเป็นแนวโน้มนะครับก็จะเห็นว่าเขาพลิกมาทำกำไรมโหฬารเลยนะครับเดิมทีนั้นปี 64 กำไร9 900 หน่วยเป็นพันบาทนะครับใส่พันบาทก็เป็น 900,000 ตัวนี้ทำกำไรไป 700,000 นะครับปี 65 นะครับก็ถือว่าทำกำไรขึ้นมาอย่างสวยงามเพราะฉะนั้นราคาย่อมบวกขึ้นมานะครับจาก200 220 บวกขึ้นมาเป็น 230 แล้วก็ดู volume ดีๆนะครับไม่มี volume นะครับมีแค่ทุนธรรมดาก็แค่100 volume แค่นั้นเองนะครับซื้อหลักแสนนะครับแต่ก็ได้การดำเนินงานได้ผลประกอบการตัวนี้ก็ยังไม่มีประกาศผล ปันผลนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีปันผลแต่มี EPS ตั้ง 74 บาททีเดียวนะครับ นี้มี PE เพียง 2.91 เท่านะครับ อินดาราอินชัวเรนซ์นะครับ อินดาราอินชัวเรนซ์นะครับ วันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบ 2 ตัวนะครับ ถึงจังหวะที่น่าสนใจของเขานะครับ คือเราเห็นตัวไหนเราก็นำมาเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นยังไง ตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ time frame day นะครับ เราดูดีๆนะครับ จังหวะของเขาก็ เริ่มจะพุ่งขึ้นไป sideway มาด้านข้าง แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น2และวัน เจอเส้น2และวันก็พุ่งกระโดดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะ sideway ขึ้นไปเนื่องจากว่า RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ 200 ขึ้นไป 220 ขึ้นไป 230 นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 262 บาท เพราะว่า volume บางเบานะครับ ก็ขึ้นง่ายนะครับ ก็คล้ายๆตัวเดลต้านะครับ เดิมทีมันก็มี volume อยู่100ฝั่งละ100ฝั่งละ100นะครับ เดิมทีเดลต้านั้น เดลต้าก็มี volume ฝั่งละ100แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันเริ่มพุ่งขึ้นไป มันเริ่มซื้อ มีคนเห็นคุณก็ซื้อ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  ราคาก็ขึ้นไปง่าย เพราะว่ามีเงินแค่ 200,000 ก็ซื้อได้ ทีละขั้นบันไดขึ้นไปขึ้นไป ก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับนักลงทุนจะเห็นเป็นอย่างไรนั้นก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ถึงความเป็นไปได้ของตนเองนะครับ ก็เรียนให้ทราบแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองพิจารณาดูนะครับ เรานำมา 2 ตัวให้ท่านเห็นนะครับว่าลันอิสุรันนะครับลันหรือเจริญนี่แหละครับ น่าจะเป็นจรันนะเขาก็มีโอกาสที่จะทำกำไรพุ่งขึ้นไป มีผลการดำเนินงานล่าสุดให้เห็น มีการปันผลให้เห็น น่าจะเป็นจุดที่ ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเข้าแล้วทำกำไรในช่วงจังหวะนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ทำกำไรก็นำ2ตัวนี้มาให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูยังไงนะครับ ก็ไว้ พบกับ Channel Stock Bangkok นะครับ เราก็จะนำสิ่งดีๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาเพื่อให้ท่านนักลงทุนได้ เข้าใจ แล้วก็มองภาพโดยรวม แล้วก็ ให้ท่านพิจารณานะครับ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราเห็นตัวไหนที่มีพอจะเป็นข่าว เราก็นำออกมาให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านพิจารณาดูอีกครั้งใช้สติเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอจังหวะให้มันย่อตัวลงมาแล้วค่อยซื้อแล้วก็ ถือเอาไว้ทำกำไรขึ้นไปได้อีก ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไปขอบพระคุณมากนะครับ ท่านที่มีความประสงค์สมัครสมาชิกเข้ามาก็กดปุ่มสมัครคำว่าสมัครนะครับ สมัครเข้ามาตามขั้นตอนของเขานะครับ เพราะว่า YouTube ปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่มีการนำมือถือหมายเลขมือถือหรือหมายเลขใดๆของท่านไป ที่ไหนไม่ไปเป่าประกาศให้ใครรับทราบ เพราะว่ามันเป็นความลับของ YouTube เขานะครับดังนั้นท่านก็สบายใจได้ ถ้าเกิดเราโอนบัญชีมาก็รู้หมายเลขบัญชี ก็เก็บหมายเลขบัญชีไว้แล้วก็ไปขายต่อให้กับไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับอย่างนั้นมันก็ไม่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าโอนผ่าน YouTube เนี่ยก็มีแค่ YouTube ที่รู้นะครับเขาก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านก็วางใจในความปลอดภัยนะครับสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนมาจะได้รับคลิปรับชมคลิปจากเราเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.